มาพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อบัดนี้เด้อ อยู่ให้หน้า แม่บ้านเฮาไปหาหน่อไม้ กำลังจัก บืดพี่น้องหน่อไม้ยามนี่ หลายพอได้กินได้อยาก หลายอยู่หน่อไม้ อืมพี่น้อง จักแต่จักสีแหล้วพี่น้อง มันจักแสบมันจะงอนดี นี่โน่แกงหน่อไม้กันเพิ่นสิใส่เห็ดเพาะนี่เห็ดเพาะเพิ่นไปหา เห็ดเพาะอ่อนหน่อย ถ้ากินแต่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะพี่น้อง นี่นอนนั่งดิน ตัวนี้บ่เว้ย
ไปตุบ
ตัวนี้ไปต้มกิน สูตรจักหน่อไม้เพิ่นเจ็ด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  เป็นตะม่วนเนาะ หัวกะมาแต่หาหน่อไม้ นี่พี่น้องในกระตา
ดีนะ
นี่พี่น้องเห็นบ่แมงดวงสร้าง แมงแมงที่ว่ามันอยู่ในกอไผ่ แมงดวงสร้างมันมาอยู่ในกอไผ่ มันมันเนี่ยพี่น้อง ที่กินมัน
ทำไมสมเขาเป็นอะไรที่ประจักษ์อื่นที่ไปหาก่อน หาหน่อไม้
หลายเติบพี่น้อง นี่อึ่ง อึ่งออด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 สามตัว ฝนตกพี่น้องได้อึ่ง ต้มน้ำมะต้มน้ำรอแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินอีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ไปหาแถวไต่ก็สิได้หนอนั่นเลยนะ ไปแต่เสาอ่ะ
นี่กระบุกพี่น้อง เข้าหมักเข้ากัน พวกเข้ามาเข้าแกงใส่เนี่ยกระบุก แกงใส่หน่อไม้กินกระแสบคือกัน เบิ่งมือจักหน่อไม้ จึ๊ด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  บางคนก็มักทุบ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  แต่ว่าอัน จักจั่งซี้มันสิเข้าพริกเข้าเกลือดีเนาะพี่น้อง เออจัก ถ้าได้นอนอ่อนมันหั่นทุบทุบทุบแหนงมันน่ะทุบทุบทุบ แกงมันแซ่บ อันนี้นอนทั้งดิน
แรกไปหาเห็ดไปเถอะ
เฮ็ดหยัง
เห็ดอันนะเห็ดอันยกขา
โอ้
เขาได้ไปหาแกง
เอาเบิ่งก็ได้
เพราะบ่ ได้น้อยเดียว แกงมันอิ่ม ไม่ได้กระถิน อืม เช้ามาหากับเป็ดถึงกันแล้ว
ตำข้าวเบื่อกามเป็นมัด เพิ่งเสิร์ชพี่น้อง อันนี้เอาไว้กินกับ หยอดบะอื้อ ตำข้าวเบื่อ พดแล้วพี่น้อง นี่ ไก่ได้กินแล้วไก่ได้กินแล้ว อันนี้หม้อข้าวหุง หุงข้าวแบบบ่ใช้ไฟฟ้าพี่น้องแจ่ม นี่พี่น้องไฟในเคยหุงกี่สิ <laughs> หอมเป็นเมนูช่วยอยู่ ข้าวหน้าปี เอาเบื่อมาตำ ใส่พริกยะนาง มิดข้าว แกงหน่อไม้ อันไปสิใส่กระบุก
เผาเนี่ยเอาเผาเนี่ยเว้ย
เผาก่อนบ่
เผาแล้วแหละแต่บ่เคยแกง เพราะว่าเผาก่อนนะแต่มันหล่อ
เอา แม่นบ่ เพิ่นว่าเผาก่อนจังมาเลาะอ้าวเผาพี่น้อง ว่าก็สิใส่ครั้งแรกแกงหน่อไม้ ใส่ซะมาปีมาพันนะโลด เผาก่อน
ดูกันเลย
ครั้งแรกของเฮาเนาะสิใส่อันลำกระบุกแกงหน่อไม้ใส่ลำกระบุก บ่แม่นลำอีหลอกเด้อพี่น้อง อันนี้คือลำกระบุกคักๆนะบ่แม่นดอกลำอีหลอก ลำอีหลอกมันสิน้อยกว่านี้เห็นบ่ เบ้ย
นี่ก็เห็น
บ่รู้ว่ามันเป็นชนิดเดียวกันบ่อีหลอกกับอีบุกพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นแกง เอามาลองแกงเบิ่ง ผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็ใส่
ยังสือยะนะ
เนี่ยว่าใส่ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ พอเว้ยซั่น
ฉันมาหลอกได้เออใช่ไหม
แรกแหละตำก็ดิ ผสมผสานเขา เขียวซูม น้ำยานางพี่น้อง เขียวดี น้ำคลอโรฟิล <laughs> ที่เฮ็ดหยังเจ้าสิแกงใส่เลยบ่ ใส่อันหย่อนมาคือพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แซ่บคัก ใส่สุอย่างสุแนว กระบุกบ่เคยใส่ก็สิใส่สิลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใด เอาเเอา
อย่าบ่ลงน้ำบ่ได้ลอกมันสิมื้อ
ฮะเห็นได้ซะ
ลอกก็จังล่างสิไปถิ่มลงไปกี่ดินเห็นบ่
จะแล้วบ่จัก นะพี่น้อง ทำเมนูการปรุง ไก่สุกละ นี่พี่น้องเห็ดเพาะ ยอดบักอื้อ หน่อไม้ ยอดกระบุกไปไหนเคยกิน มาเด้อพี่น้องคันอยาก <laughs> เดี๋ยวฟาดอายไปตามลมดอกคันอยาก เดี๋ยวรอ มันสุกก่อน จะหน่อย กำลังสิพด นี่ผักกระแยงเฮา ผักกระแยงหัวกระโปงเก็บมาโดนแล้วมันแห้ง แม่ครัว เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> รออีกประมาณสามสิบนาทีพี่น้อง ได้กินละ เบิ่งนี่พี่น้อง
บัมบัม
ป่าปนามา
บัมบัม
หน่อไม้ มาเด้อเมาใครอยากได้
บัม
เบิดนี้
บัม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 
ห้าสิบพัน <laughs> ปนามาเอาหันพี่น้อง
บัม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 
ขึ้นไป หามาแกงแล้วอันนี้ปนามาใหม่ๆตอนนั้นถาแกงมาทันสุก ลายนี่โอ้
อีปีเขินเต็มกระตา
ย มีแต่หนอขาวๆ มาเด้อพะยาก็ปลาแกง
ถ้าตัวใดเข้าบ่เสาะหัน
พี่น้องเอ้ย
ได้นั่งอยู่
บริเกือบเต็มถุงยาง
บ่ได้หา
สอนบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อไผอยากได้
เฮ็ดอันเฮ็ดกระเพาะสาร
หน่อไม้
เฮ็ดอัน เลยพวกเก็บ
ได้อีหลี
เฮ็ดอันคุ้มของเฮ็ด
เออเพิ่นหา
มีคน
บ่เฮ็ดอีหยังโยคะ
เห็ดขม เห็ดยูคา
เฮ็ด
อันนี้ก็โตกแตงรอแล้ว หิวข้าวแล้ว หน่อไม้ยังบ่ทันสุกรออีกแป๊บหนึ่ง
บ่แม่นแกง
เดี๋ยวไปเบิ่งหมอเนาะ หัวกระโพดเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดได้ได้กินข้าว ดึงหูมันมาเด้ เอาถุงยางมาใส่
ว่าทุกอย่างให้เกี่ยวกับว่า
กระล้น อืมเต็มหม้อหนึ่ง
ระวังมันสิหงายหลังพี่เมียหมอค่ะหมอบ่ได้เที่ยงหยัง
หาล้างลงเหนียวบ่ได้กิน
มันสิมันกดดี
เดี๋ยวรอมันพดก่อน แล้วแล้วพี่น้องมากินนำกัน นี่ แกงหน่อไม้
เบิ่งว่าสิซื้อไข่ให้บักหลาลืม
ของหู
แล้วเราก็ อ๋อ
อ๋อนี่คือมันบาน
หมัก
มันบาน
ตักมาค่อยแหน่ ของหู
มันมัน
ออกในห้องกินได้เพิ่นนะหิบ
ลองชิมเบิ่งแซ่บบ่ เห็ดเพาะ กับกระบุก
อื้อ
เก่งบ่เก่งลายตาย มาเอาในอีปีกอีบ่นี่ ใช่
สี่อัน กระตอดเนาะเองนะ
นี่พี่น้องจานเฮา สู้อีกกับข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวหุงหั่น นี่พี่น้อง เรื่องของเรา นั่งงานเติบด้วย แกงหน่อไม้กับข้าวเจ้า
หาเพิ่นว่า มันมาหาหน่อไม้หาเห็ด แทนที่สิหาหมดแต่ห้องไปหาไม้แกงคือเก่า หาพระบ้าน
มาได้เส้นห้อง ฉันหนึ่งสิไปได้มันแถวนะ
ก็คุดบ่ ใบยังไงเนี่ย กิมินบ่
กินบ่เลยอ่อนของเขา บ่กินบ่เลยติบ่หั่น
ใบหวานไผ่ สมุนไพร
เพิ่นพากันนำหางูอะติ เฮ็ดอิหยังนี่เฮ็ดปวกเพิ่นว่า เอาไปใช้คือไปเก็บไว้ก่อนให้เขาเดียวว่าหั่นนึกว่าดอก เบิ่งมา
มันก็เหาะน่ะ อิ่มเนาะ
ดีก็ ข้าวเหนียว
ยังบ่ใครวัดเลย
ไงก็ขางไว้
ก็ตามจะว่าพ่อไป จะว่าพ่อ อิ่มแล้วพี่น้อง มันทันอิ่ม <laughs> นางโศกโอ้ย เขาเรื่องกรอบ เนาะเขาหุง เรื่องกรอบมากินไง
เออว่าสามตาลหอมมองชื่ออ้อยชื่อ
เจ้าตัวซื้อ
เจ้าเราบอกบักด่าชื่อหมอยมาอมมันไม่ใช่อม พระสิเบิด หอม เชื่อ เชื่อ มึงเมียตายกับบักทั่วกูฮะ เฮ้ย พ่อก็คือหม่อง คุณนะผมถูกไป ได้ค่ะจะเถียง